สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวบัตร To Be Friend Play Me นะครับผม ก็จะมาวาดรูปน่ารักน่ารักแบบนี้ให้ดูกันเลย บัตรเซตนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 5 บัตรด้วยกันนะครับผมก็ใช้งานแบบง่ายๆเลยนะ ไม่มีความซับซ้อนใดๆทั้งสิ้น ก็ texture บัตรลายเส้นบัตรก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม อันดับแรกเนี่ยผมก็จะใช้เบอร์ 00 นะในการร่างภาพก่อนเลยนะครับ หลังจากนั้นผมจะปรับ layer เป็นโหมด Multiply แล้วก็ลด Opacity ลง เพื่อจะทำการลงสีในขั้นตอนต่อไปด้วยบัตรเบอร์ 03 นะครับผม อันนี้จะลงสีใต้ layer เส้นนะ ก็ลงไปได้เลย แล้วก็อย่าลืมแยก layer คอไว้ด้วยนะ จะได้ลงเงาได้อย่างง่ายดายนะ แล้วก็ทำการ Alpha Lock Layer ไว้ แล้วก็ใช้เบอร์ 02 ในการลงเงาได้เลยนะครับผม ต่อมาผมก็จะไปที่โหมด Blend แล้วก็ใช้เบอร์ 02 เนี่ยในการ blend ตรงในส่วนของ แก้มบนใบหน้าแล้วก็เงาตรงคอนะ ก็จะ blend นิดๆหน่อยๆก็พอค่อยๆ blend ไป แล้วก็ใช้เบอร์ 03 ในการลง ที่คาดผมนะ แล้วก็ใช้ในการลงผมลงเสื้อก็ได้หมดเลยสำหรับเบอร์ 03 ผมจะใช้เป็น บัตรหลักในการลงสีเบจนะ ในการวาดผมเนี่ยก็จะขีดไปทีละเส้นเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแยก layer ไว้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าเป็นที่คาดผมก็ตามเนี่ย เราต้องแยก layer ไว้เสมอ แล้วก็จะปรับบัตรเบอร์ 03 เนี่ยให้มีความเส้นเล็กลง เอามาเก็บรายละเอียดเส้นผมที่แบบว่าดูฟูๆไม่เรียบร้อยนะ ให้มันดูผมเป็นธรรมชาติมากขึ้น ต่อมาก็จะใช้เบอร์ 04 ในการลงไฮไลท์บนผมที่เป็นจุดๆสีขาวขีดๆแบบนี้นะ แล้วก็จะมาที่ layer ที่คาดผม แล้วก็ใช้เบอร์ 02 ในการลงเงาเพิ่มเติม แล้วก็เกลี่ยรายละเอียดเล็กน้อยให้มันดูเข้ากันนะ แล้วก็ไปที่ layer ใบหน้าอีกทีนึง ใส่เงาเพิ่มเติมที่มันอยู่ในส่วนของใต้ที่คาดผมกับใต้เส้นผมก็ใส่เงาเพิ่มเข้าไป ต่อมาจะทำการวาดเสื้อด้วยบัตรเบอร์ 03 เช่นเดิมนะ ก็เอา layer เสื้อเนี่ยแยกไว้ข้างบนสุดเลย แล้วก็ทำการ Alpha Lock layer เสื้อไว้นะ เราจะมาใส่ลวดลายต่างๆให้กับเสื้อกัน ต่อมาจะใช้เบอร์ 01 ที่มี texture เป็นเส้นๆแบบนี้นะ ในการเก็บรายละเอียดตกแต่งเพิ่มเติมนะ แล้วก็อาจจะเอาไปเพิ่มเป็นไฮไลท์บนผมก็ได้เช่นเดียวกัน ขั้นตอนสุดท้ายจะมาวาดใบหน้ากัน ใช้เบอร์ 00 เลย ก็ใช้เป็นสีน้ำตาลดำๆเข้มๆ ก็วาดดวงตาคิ้วจมูกปากไปได้เลยนะ ส่วนพื้นตาสีขาวเนี่ยผมจะสร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะ เอาไว้ข้างล่าง layer ของเส้นดวงตาเนี่ย เราจะได้ลงพื้นสีขาวๆอย่างง่ายได้ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้ผมด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ